สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวในตอนล่าสุด ที่เราจะเห็นได้นะว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดนั้นก็จะมีการต่อสู้ระหว่างรุจิกับลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าที่เราจะได้เห็นนะว่าลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านั้นสามารถเอาชนะรุจิได้อย่างง่ายดายนะฮะ และแถมในการต่อสู้ในครั้งนี้เพียงแค่หมัดลูฟี่เนี่ยมันก็สามารถทำให้เขานั้นน็อกรุจิให้หมดสติไปง่ายดายเพราะฉะนั้นการต่อสู้ในครั้งนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าลูฟี่เนี่ยเป็นเขาฝ่ายเดียวที่โชว์ความสามารถในการต่อสู้ระดับจักรพรรดิ แต่ว่าในเนื้อหาในการต่อสู้ในตอนล่าสุดมันก็จะมีจุดสังเกตที่เราได้เห็นว่าลูฟี่เนี่ยก่อนที่เขานั้นจะใช้ความสามารถพุ่งไปต่อรุจิในตอนนั้นจู่ๆลูฟี่นั้นก็ได้หยิบเส้นผมและหยิบเส้นผมพวกนั้นมาใส่เป็นแว่นใช่ไหมฮะ ซึ่งในตอนแรกอ่านผ่านๆแล้วไม่ได้คิดอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าการทำแบบนั้นลูฟี่มันก็จะเป็นเพียงแค่มุกตลกที่ลูฟี่นะฮะสวมแว่นก่อนที่เขานั้นจะพุ่งตัวด้วยความเร็วสูงแต่ว่าประเด็นนั่นคือแว่นที่ลูฟี่นั้นใส่เนี่ยมันคือแว่นที่หยิบมาจากเส้นผมที่เหมือนกับเปลวเพลิงนะฮะ ซึ่งในตอนแรกที่ลูฟี่ได้หยิบออกมาเนี่ยเส้นผมของลูฟี่นี่ก็จะเหมือนกับเปลวเพลิงหรือก้อนเมฆ แต่ว่าในตอนที่ลูฟี่นั้นใส่ที่ตาเนี่ยผมของลูฟี่นี่กลับเป็นเหมือนแว่นแล้วก็มีเลนส์กระจกชัดเจนเพราะในตอนล่าสุดมันมีประกายแสงเงาออกมาจากเลนส์กระจกอันนั้นนะฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่ามุกในตอนล่าสุดเนี่ยมันกำลังจะบอกเราหรือเปล่านะว่าความสามารถโนนิกะมันมีความสามารถรูปแบบใหม่นั่นคือคำใบ้จากแว่นนะฮะซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะงงนะว่าการใส่แว่นเนี่ยมันจะเป็นคำใบ้หรือว่าพลังอะไรที่โกงขนาดนั้นแต่ว่าเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะว่าในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยเพียงแค่เขานั้นมีความสามารถของเทพดวงอาทิตย์นิกะที่มันเป็นความสามารถของผลปีศาจในตำนานเพียงแค่นี้มันก็ทำให้ลูฟี่นั้นมีความสามารถถึงสองอย่างนะฮะนั่นคือหนึ่งคือความสามารถของสายโซออนที่มันทำให้ลูฟี่นั้นสามารถกลายร่างเป็นนิกะส่วนอย่างที่สองนั่นคือลูฟี่เนี่ยมีร่างกายที่เป็นยางและก็สามารถเปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้กลายเป็นยางนะฮะเหมือนกับความสามารถของพลังผลปีศาจซาพารามิเซีย ซึ่งเพียงแค่สองอย่างนี้มันก็ทำให้ผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยมันมีความขี้โกงมากกว่าพลังผลปีศาจผลอื่นแล้วนะฮะ และการที่ล่าสุดการที่ลูฟี่เนี่ยหยิบผมออกมาใส่เป็นแว่นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ลูฟี่เนี่ยมีพลังอย่างที่สามเพิ่มขึ้นมานะฮะนั่นคือการเปลี่ยนเส้นผมที่เป็นเหมือนกับก้อนเมฆหรือว่าเปลวเพลิงเนี่ยให้มันกลายเป็นแว่นตาของจริงได้ซึ่งมันแตกต่างจากการที่ลูฟี่ได้เปลี่ยนพื้นที่โดยรอบเนี่ยให้มันกลายเป็นยางแล้วก็ยืดออกมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในตอนนี้ลูฟี่ในร่างนิกะความสามารถอย่างที่สามของเขานั่นคือการเสกสิ่งของขึ้นมาเพื่อใช้งานนะฮะเพราะว่าดูแล้วการที่ลูฟี่นั้นสามารถเสกแว่นขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะหมายความว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ลูฟี่เขานั้นจะเปลี่ยนเส้นผมหรืออะไรก็ตามนะฮะให้มันกลายเป็นสิ่งของที่เขานั้นอยากได้ไม่ว่าจะเป็นดาบสนับมือหรือแม้กระทั่งกระบองเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าในตอนนี้เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเริ่มมีการเปิดเผยเรื่องราวความสามารถนิกามาแล้วนะฮะและการที่ลูฟี่นั้นสามารถเสกสิ่งของหรือเปลี่ยนสิ่งของได้เนี่ยมันจะมีความหลากหลายมากขึ้นและก็ใช้งานได้มากขึ้นและจากเนื้อหาในตอนล่าสุดการที่เนื้อเรื่องนั้นทำให้เราได้เห็นนะว่าลูฟี่นั้นเสกของได้เนี่ยมันก็จะไปเชื่อมโยงกับเรื่องราวก่อนหน้านี้นะว่าเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกาที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นภาพเงาที่เขาได้ถืออาวุธสองชิ้นแต่ว่าด้วยความที่ว่าภายหลังเนี่ยมันก็ได้มีการเปิดเผยนะว่านิกะมันคือความสามารถของพลังผลปีศาจ มันก็เลยทำให้เรื่องราวของอาวุธพวกนั้นเนี่ยมันตกไปแล้วก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรขนาดนั้นเพราะว่านั่นอาจจะเป็นผู้ใช้พลังนิกะคนก่อนที่เขานั้นใช้อาวุธสองมืออะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าการที่ล่าสุดลูฟี่นั้นสามารถเสกของได้เนี่ยนั่นมันก็อาจจะหมายความว่าอาวุธสองชิ้นนั้นมันก็อาจจะเป็นความสามารถที่ผู้ใช้พลังนิกะคนก่อนเสกอาวุธออกมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ด้วยพลังของนิกะก็เป็นได้และเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดลูฟี่เนี่ยสามารถเสกสิ่งของได้มากมายอะไรจะเกิดขึ้นฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวละครอย่างเบบี้ไฟเธอนั้นก็จะมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างกายเป็นอาวุธแต่ว่ากับการลูฟี่เนี่ยเขานั้นสามารถเสกอาวุธขึ้นมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ แล้วก็อย่าลืมนะว่าในตอนนี้ร่างกายของลูฟี่เนี่ยในตอนที่เขานั้นอยู่ในร่างเกียร์ห้าเขานั้นก็กลายเป็นสีขาวทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่แน่นะว่าร่างกายของลูฟี่ที่เป็นยางเนี่ยมันอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกับเส้นผมของเขาในตอนล่าสุดก็เป็นได้ แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าตัวละครของลูฟี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเสกดาบประมาณลูฟี่เนี่ยก็ใช้ไม่เป็นอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกระบองเหมือนกับตอนที่เขานั้นใช้ในวัยเด็กเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะว่าลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าในอนาคตเขานั้นจะมีโอกาสได้ใช้กระบองในการต่อสู้หรือไม่ หรือไม่เราอาจจะได้เห็นลูฟี่เนี่ยใช้ปืนในการต่อสู้หรือเปล่าเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นกันนะฮะและถึงแม้ว่าในตอนนี้ลูฟี่ในร่างนิกาจะมีพลังถึงสามอย่างแล้วก็ตามแต่ว่าลูฟี่เขานั้นก็ยังไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรที่เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าหลังจากนี้ลูฟี่เนี่ยความสามารถในร่างเกียร์ห้าของเขานั้นก็น่าจะมีมากกว่านี้นะฮะ และก็แน่นอนนะว่าถึงแม้ในตอนนี้เนี่ยลูฟี่นั้นจะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นหนึ่งหนึ่งอย่างแต่ผมก็เชื่อนะว่าในตอนนี้เนี่ยร่างลูฟี่เกียร์ห้าที่มีพลังของนิกาพลังสูงสุดของมันนั้นก็ไม่น่าจะมีแค่นี้เพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะลูฟี่ในร่างนิกาเนี่ยสุดท้ายแล้วพลังเต็มที่ของเขานี่จะโกงขนาดไหน และในท้ายที่สุดในตอนที่ลูฟี่ได้กลายเป็นราชาโจรสลัดเนี่ยความแข็งแกร่งและก็พลังของเขานี่จะมีมากมายแค่ไหนกันแน่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นกันนะฮะ โอเคและเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ